สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดอึ้งร้านอาหารริมทางตั้งปีกไก่ทิ้งไว้เจอน้องตุ๊ดตู่สวบนัวๆกลายเป็นเรื่องราวที่สังคมโซเชียลกำลังให้ความสนใจหลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปวิดีโอที่ทำเอาหลายคนพากันตกใจเป็นอย่างมากโดยระบุข้อความในคลิปว่ากำลังเดินดูว่าจะกินร้านไหนดีเจออินฟูเข้าให้ร้านนี้แหละพร้อมกับระบุแคปชั่นว่ามิติใหม่ของการแนะนำร้านอร่อยกำลังเดินดูว่าจะกินร้านไหนดีเจออินฟูเข้าให้ร้านนี้แหละทว่าเหตุการณ์ภายในคลิปผู้โพสต์กำลังเดินไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ริมทางระหว่างที่กำลังตัดสินใจอยู่นั้นก็กลับเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเพราะสิ่งที่เห็นก็คือเจ้าตัวเงินตัวทองกำลังกินวัตถุดิบที่อาจจะไว้ใช้ทำอาหารอย่างอร่อยอร่อยอยู่เลยทีเดียวทำเอาเธอถึงกับต้องบันทึกคลิปวิดีโอและนำมาโพสต์ลงโซเชียลซึ่งอย่างไรก็ดีคลิปดังกล่าวมีผู้ชมกว่า 700,000 ครั้งท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดถูกใจกดแชร์และแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโดยส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์แซวอีกฟากก็คำนึงถึงความสะอาดเชฟชิมขนาดนี้อร่อยแน่นอนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านุชเราขอกินก่อนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่าจะแจ้งทางร้านนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดว่าทางร้านอาจจะตั้งไว้วางให้น้องเองหรือเปล่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาน่าจะตั้งใจให้กินละไม่งั้นคงไม่วางต่ำขนาดนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเชฟชิมขนาดนี้อร่อยแน่นอนเอาร้านนี้แหละคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเชฟชวนชิมอร่อยแน่นอนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผ่าน QC ทั้งนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอทางร้านออกมาเคลียร์ความจริงอีกทีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ